ค่ะ พูดถึงนายกแล้วนะคะวันนี้ลงพื้นที่จุดฉีดวัคซีนที่ห้างเป็นวันที่ 2 ค่ะซึ่งนอกเหนือจากการให้ความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องการ walk in ฉีดวัคซีนแล้วนายกยังแสดงท่าทีอุ้มหมอเหรียญทองด้วยนะคะคือหมอเหรียญทองที่กระทบกระทั่งกับสสศิระ นายกนี่ดูจะอุ้มหมอเหรียญทองนะเอาภารกิจท่านก่อนละกันวันนี้ไปตรวจเยี่ยมการให้บริการฉีดวัคซีน2จุดนะคะจุดแรกของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่อาคารจัตุรัสจามจุรีอีกจุดคือที่ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็บอกว่ายังต้องทำความเข้าใจกับประชาชนในการลงทะเบียนเข้ารับวัคซีนไม่อย่างนั้นจะไม่เข้าใจกันแล้วมากันเต็มไปหมดแล้วก็ไม่ได้ฉีด นี่นายกว่าอย่างนี้แต่ก็ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลมีแผนงานที่จะเปิดฉีดวัคซีนแบบ Walk-in ถ้ามีปริมาณเพียงพอขอให้มั่นใจว่าทุกคนได้ฉีดแน่นอนค่ะ
วันนี้ก็ทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะ ว่าการให้บริการวันนี้มันก็เป็นกลุ่มที่เราระบุไปในขั้นต้นแล้วนะครับแต่การจัดหาวัคซีนจัดแบบความเร่งด่วนไปแล้วนะครับเรื่อง walk in ก็จะให้ ทางกทมกับทางกระทรวงสาธารณสุขได้ชี้แจงให้ชัดเจนแล้วนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกัน เขาเตรียมการไว้สำหรับโน่นวัน มีนามิถุนาใช่ไหม ถ้าวัคซีนมันพอเราก็จะมีรูมตรงนี้ไปให้เพิ่มเติมแต่ก็จะต้องมา เข้ามาก็ต้องไป รวมอยู่ในระบบนั่นแหละหมอพร้อมอะไรเนี่ยเข้าไปด้วยไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันจะมากันเต็มไปหมดแล้วก็ไม่ได้ฉีดไง
นี่แหละนะคะนายกก็บอกว่าให้ไปทำความเข้าใจประชาสัมพันธ์ให้ดีแล้วก็ยังพูดถึงกรณีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามของคุณหมอเหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะด้วยค่ะคือก่อนหน้านี้มีปัญหากระทบกระทั่งเพราะว่าสสศิระเจนจาคะ ไปตรวจสอบบอกว่าประชาชนร้องเรียนมาก็เลยจะมาดูว่าทำถูกกฎหมายไหม นายกพูดชัดเจนเลยนะคะวันนี้ว่าคุณหมอเหรียญทองสามารถเดินหน้าตั้งโรงพยาบาลสนามได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วคุยกันแล้ว อย่าไปเอามันประเด็นมากนักเลยนะ นี่ไงเรื่องที่มันผมก็ไม่ใช่ไม่ทราบนะทราบก็สั่งการไปแล้วนะหัวหน้าพรรคก็เรียกว่าจัดการไปแล้ว ก็ตอนนี้ก็เขาก็ดูแลอยู่แล้วนี่กทมป่ะ ดูแลอยู่แล้วนี่ตอนนี้มันเปิดให้อยู่แล้วนี่ หลักสี่อ่ะเราให้บริการอยู่ได้แล้วไม่เหรอ นะครับ หลักสี่อ่ะไอ้ของมาเรียนทองดูแลแล้วใช่ไหม เพราะมันเป็นภาวะฉุกเฉินไง นะ ไม่ต้องขออนุญาตเยอะอะไรหรอกเพียงแต่ว่าทำให้เข้ากติกาหลักเกณฑ์ก็เปิดได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีคนไม่เข้าใจไปขัดแย้งกันอะไรก็เขาว่ากันนะอย่าเป็นประเด็นนักเลย
เนี่ยนะคะคือก่อนหน้านี้ไม่นานเองคุณศิระเพิ่งจะโพสต์ Facebook เรียนท่านนายก แล้วก็แจ้งประเด็นการทำความผิดต่างๆนานาวันนี้นายกบอกทำได้ นี่แหละค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่านายกส่งสัญญาณชัดเจนอย่างนี้แล้วคุณศิระจะหยุดไหมหรือจะยังเดินหน้าเอาผิดคุณหมอเหรียญทองต่อนะคะ